สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ สุวพัฒน์ยินดีทีพค่ะ ผู้ช่วยนักประชาสัมพันธ์ เทศบาลตำบลหินกองนะคะ และที่ดิฉันยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เป็นศูนย์สุขภาพออกกำลังกายอีกหนึ่งที่หนึ่งนะคะ ที่ตั้งอยู่ข้างสำนักงานเทศบาลตำบลหินกองค่ะ ค่ะและดิฉันนะคะจะพาทุกท่านนะคะไปรับชมบรรยากาศนะคะสวนสุขภาพนะคะที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติค่ะ ของที่อยู่ภายในเขตเทศบาลตำบลหินกองนะคะไปค่ะ ค่ะและในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็เป็นเครื่องออกกำลังกายนะคะ เหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะคะ และออกกำลังกายได้ทุกส่วนเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันและทีมงานประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลหินกองนะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ